こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับ map Anime Shadow นะครับผมก็เป็น map ที่พี่เพิ่งอัดไปก่อนหน้านี้เลยนะ ตอนนี้เนี่ยพี่ก็เล่นมาไกลแล้วนะครับแทบจะตันเลยคือปลดทุกด่านเลยนะครับแล้วก็มีตัวแบบ Secret นะครับแล้วก็ Mythic เนาะปลดแทบจะหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับเกมนะพี่ก็จะมาแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการเล่นนะครับหรือว่าเป็น trick ที่อาจจะ bug หรือไม่ bug ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนทุกคนเลยนะครับทั้งหมดเลยนะในการเล่นอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราใส่โค้ดกันก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยตอนที่พี่อัดนะครับอยู่ที่ประมาณ5ทุ่มเนาะเกมได้ทำการแจกโค้ดมานะครับเมื่อกี้เลยคือเพิ่งลงเลยเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวลองใส่กันดูนะครับว่าได้อะไรบ้างถ้าทุกคนนะครับอยากจะใส่โค้ดก็กดที่3ขีดนะแล้วก็มาตรงที่ ABX นะครับตรงนี้เลยโค้ดแรกก็จะเป็น 10,000นะครับใส่ไปเลยนะปึ๊บของดีมากนะผมได้100โทเค็นแล้วก็ coin คูณ2 potion นะครับแล้วก็ damage คูณ2 potion นะอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยไม่สามารถหาได้นะผมคือมันจะต้องเติมอย่างเดียวนะคือต้องเติมแบบอันนี้อย่างเดียวอ่ะถึงจะได้นะครับอันนี้คือดีมากๆนะแล้วก็ให้มา100โทเค็นด้วยส่วนโค้ดต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะพี่ก็จะแปะไว้ใต้ description แล้วกันเนาะเผื่อใครอยากจะก๊อปไปวางนะครับ กดไปเลยได้มา 75 passive token นะครับให้ reroll มาตั้ง 75 เลยเหรอโหเกมแจกเยอะมากเลยนะครับเนี่ยโหถือว่ารวยเลยถือว่ารวยเลยโอเคเดี๋ยวพี่ก็จะอธิบายนะครับเกี่ยวกับ passive แล้วกันเนาะว่ามันทำอะไรได้นะครับโอเคผมเดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นนะครับเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่เนาะว่าทำยังไงนะครับถึงจะเก่งไวๆนะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือทำ quest นะครับนี่มาทำ quest กับ Shadow นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยด้านซ้ายเราเกิดมาเนี่ยเราเดินมาตรงซ้ายนะครับเราจะมี quest Shadow เนาะเราก็รับ quest นะครับ Shadow แล้วก็ทำให้หมดเลยนะครับคือ quest แรกเนี่ยจะให้ตีมอนตัวนี้นะครับแล้วก็ให้ฆ่าเพนให้ตีตัวด้านบนนะครับตรงนี้เลยนะนี่ฆ่าให้หมดเลยนะครับมันจะมี quest บอกเนาะว่าให้เราฆ่าตัวไหนบ้างก็เหมือนกับคลิปวิดีโอแรกนะครับที่พี่ปล่อยไปเนาะก็จะทำตาม quest ตรงนั้นเลยเคลียร์ให้หมดนะครับถามว่าสำคัญยังไงนะครับเกี่ยวกับ quest ถ้าเราเคลียร์ quest เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ achievement นะครับตรงนี้นะจะบวก coin 10%นะครับแล้วก็ move speed เนี่ยก็คือความเร็วการเดินอันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือ coin 10%นะครับอันนี้คือสำคัญมากนะก็ถ้าคิดว่าทุกคนนะครับเคลียร์มอนไม่ไหวเนี่ยทุกคนสามารถขอให้เพื่อนครับมาช่วยตีมอนด้วยได้นะถ้าเราตีไปแล้วเนี่ยเราแค่ตีให้ฮิตเดียวนะตีแค่นี้แล้วก็ให้เพื่อนแบบมาตีให้ตายเลยนะครับเราก็ได้เหมือนกันครับเกี่ยวกับ quest เนาะแต่ตังเนี่ยเราจะได้น้อยนะครับเพราะว่าตังมันจะนับตาม damage ที่เราทำไปนะพอเคลียร์ quest เสร็จหมดแล้วเนี่ยก็อย่างว่าได้อันนี้เสร็จปุ๊บเราสามารถปลดไปโลกที่2ได้นะครับโลกที่2เนี่ยจะใช้อยู่ที่ 10,000 โกนะครับแนะนำนะครับโลกที่2ควรจะปลดนะไม่ปลดไม่ได้เลยเพราะสำคัญมากพอเรามาโลกที่2แล้วนะครับก็เหมือนเดิมรับ quest แล้วก็ฆ่ามอนนะครับฆ่ามอนเสร็จก็ฆ่าบอสต่อก็จะเป็น loop อย่างนี้แหละฮะเพราะมันเป็นเกมแนวนี้เนาะก็มาฆ่าบอสต่อนะครับแล้วก็มาสุ่มตัวละครแล้วก็ ไอตัวเนี่ยพี่ไม่แนะนำไม่สุ่มนะครับ เพราะว่ามันจะมีค่ามากสำหรับ late game นะ หรือว่าจะมีค่ามากสำหรับคนที่เปิดไข่ตรงนี้ไปเยอะแล้ว ถามว่าทำไมต้องเปิดไข่ไปเยอะแล้ว เดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนึงนะครับอ่ะแล้วที่สำคัญเลยที่พี่บอกว่าทำไมต้องปลดโลก2นะครับ ถ้าปลดโลก2มาแล้วเนี่ยมันจะมี passive นะครับตรงนี้เลยอ่ะก็อย่างที่พี่ใส่โค้ดไปช่วงต้นคลิปเนาะพี่ก็สุ่มไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะพอเราสุ่ม buff หรือว่าเราสุ่มตัวอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ปลดโลก3ไปได้เลยนะ ร้าน DZEED Shop ตอนนี้ทางร้านมีบริการจำหน่าย map อนิเมะแวนการ์ดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรและ mythic หรือตัวละครลับ ส่วนใครที่กำลังค้นหาบริการจำหน่าย map อนิเมะ Defender เนี่ยทางร้านก็มีจำหน่ายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเพชรรีโลตัวละคร shiny พร้อมกับตัวละครลับให้เลือกกันอีกเพียบ หรือ game pass ราคาถูกก็มีจำหน่ายเช่นกัน ไม่บิดไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยพี่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะพอผ่านมาด่านนี้นะครับ ก็จะมี Shadow นะ นี่ให้เรารับ quest เหมือนเดิมเลย ก็จะวน loop นรกเหมือนเดิมครับ ก็ตีมอน ตีมอน ตีมอน แล้วก็มาตีบอสนะครับ เมืองนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สุ่มตัว สุ่มตัวนะครับ ไม่แนะนำให้สุ่มตู้ตั๋วเนาะ ก็อย่างที่ว่าไป สุ่มตู้เงินนะครับ พี่แนะนำเนี่ยให้เก็บตังค์ไปสุ่มตู้โลกสุดท้ายดีกว่า เพราะว่าการันตีตรงนี้เนี่ยมันจะนับตามด่านนะ มันไม่ได้นับแบบทุกด่านรวมกันนะครับ มันจะนับแค่แบบเฉพาะด่านด่านนั้น แนะนำนะครับให้เก็บตังค์ไว้ไปสุ่มการันตี mythic ด่านสุดท้ายดีกว่านะครับ น่าจะคุ้มกว่าเยอะเลยพอเคลียร์ด่านโจโจ้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาปลดด่านสุดท้ายได้เนาะ ถ้าคนมีตังค์ถึงแล้วเนี่ย เรามาปลดด่านสุดท้ายได้เลย อันนี้พี่ก็จะสอนแบบรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าหลักๆเนี่ยมันคือการเคลียร์ quest นะ อันนี้ก็คือด่านสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้ทางด่านเนี่ยมีอยู่แค่ 4 ด่านเท่านั้นเนาะ ด่านสุดท้ายนะครับก็มาเคลียร์ quest เหมือนเดิมเลยนะฮะ นี่เลย เคลียร์ Shadow แล้วก็เคลียร์แต่ตัวกีกีพวกนี้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปตีด้านบนนะ ตีด้านบนเสร็จก็มาตีด้านหน้าต่อเนี่ยเป็นบอสนะครับ ก็เคลียร์ให้หมดทุกอันนะครับ พอเคลียร์หมดทุกอันแล้วเนี่ยเราก็จะตันแล้วใช่ไหมแบบด่านไม่มีปลดแล้วแล้วก็จะมานั่งสุ่มตู้ตรงนี้นะครับ ตู้ตรงนี้นะครับมันก็จะได้เลเวลเยอะกว่าชาวบ้านเขานะ เนี่ยตัวละครมอนอะไรเงี้ย เห็นไหมเลเวล 20 เลเวล 17 เลเวล 18 นะครับ คือ base level เริ่มต้นเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ ถามว่าตัวของโลกแรกเนี่ยดีกว่าไหม ถ้าเป็นระดับเดียวกันกับพวกตัว legend หรือว่า mythic นะครับ มันก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่เลเวลเนี่ยมันจะต่ำกว่านะครับ เพราะว่า base level มันจะนับตามด่านที่สูงขึ้นเนาะ เผื่อทุกคนงงนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปด่านไหนดี ด่านโจโจ้แล้วกัน เดี๋ยวไล่สุ่มไปทีละด่านเลย ด่านโจโจ้เนี่ยถ้าเราพี่เปิดไป 3 อัน เห็นไหมมันก็จะมีเลเวล 13 เลเวล 12 นะครับ คือเลเวลมันจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เอาด่านวันพีชบ้าง เปิดไปปุ๊บเลเวล 8 เลเวล 7 เห็นไหมมันเวลน้อยมากนะครับทุกคน คือไอ้พวกเวลน้อยๆพวกนี้เนี่ยมันทำให้ damage ของตัวละครนะครับเบามากเลยนะ มันต้องอัพเวลนะครับหลักๆเกมนี้ เกมนี้นะครับจะนับตามระดับเลยนะ คือยิ่งระดับสูงเนี่ยตัวก็ยิ่งเก่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลกไหนก็ช่างนะ จะเป็นตัวจากโลกแรกครับ ถ้าเป็นตัวระดับ mythic เนี่ยมันก็เก่งกว่าตัว legend ของด่านสุดท้ายอยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ที่เลเวลเลยนะ เลเวลยิ่งสูง damage มันก็ยิ่งห่างนะครับ ถ้าตัว legend ตัวนั้นเนี่ยเลเวล 30 แล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยแค่เลเวล 10 เนี่ยเป็นตัว mythic นะยังไงตัว legend มันก็แรงกว่านะครับ ก็ดูจากพิโกโลครับเลเวล 27 damage 850 เนาะเราดูกับโกคูเห็นไหม ระดับ mythic level 19 damage แค่630 เอง รู้เลยนะครับว่าเลเวลเนี่ยต่างกันเยอะมากนะนี่ค่า damage กับค่าเลเวลแต่ยังไงนะครับตัว mythic ก็ดีกว่าตัว legend แน่นอน แต่อยู่ที่เลเวลเลยนะ ถ้าใครงงตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ถามพี่มาได้นะ พี่ก็จะมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลย และพี่นะครับก็มีทีการสุ่มเล็กๆน้อยๆนะครับอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับว่าการที่เราจะเอาตัว mythic เนี่ยที่มันดีๆเลยนะทำยังไงนะครับก็แนะนำให้ทุกคนเก็บเกรด mythic นะครับการันตีตรงนี้นะให้ครบประมาณสัก 7,499 นะครับเหลือ reroll อีก reroll หนึ่งหรือว่า2 reroll ก็ได้เอาไปสุ่มตู้ตั๋วนะครับตู้ตั๋วเนี่ยมันจะการันตีตัว mythic ให้เลยนะ ถ้าเราเก็บการันตีด้านบนเสร็จนะครับการันตีมันจะนับรวมกันครับจากตู้เงินกับตู้ตั๋วมันนับรวมกันเลยนะ อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเป็น bug หรือเปล่านะ ก็ลองมาสุ่มกันได้เนาะคือมันการันตีตัว mythic เลย ก็ตัว mythic ตัวนี้เนี่ยมันดีกว่าตัวนี้นะครับอยู่แล้ว เพราะแอนิเมชันเนี่ยมันตีเร็วกว่านะ ถามว่า damage ต่างกันไหมก็ไม่ต่างกันหรอกแต่แค่แอนิเมชันตัวนี้เนี่ยมันเร็วกว่านะครับพี่ว่า DPS ตัวนี้น่าจะดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ trick การสุ่มเอาตัว mythic ตู้ตั๋วเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตหน้านะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะ ตอนนี้นะครับก็ตัดมาที่ Discord ของเกมแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นห้อง Sneak Peek เนาะมันจะมีพวกอัปเดตหน้านะครับปล่อยมาจากห้องนี้แหละก็จะมีอะไรมาบ้างนะครับ พี่ก็จะมาอธิบายให้ฟังเนาะอันนี้นะครับก็จะเป็นโมเดลของกรนะครับผมทุกคนคือรู้เลยว่าอัปเดตหน้าเนี่ยเป็น Hunter x Hunter แน่นอนอันนี้ก็จะเป็น map ใหม่นะครับเกี่ยวกับ Hunter x Hunter เนาะ New World สวยนะสวยนะ ส่วนบอลลูนนะครับก็น่าจะเป็นร้านค้า raid นะในอนาคตเนี่ยน่าจะมีร้านค้านะครับ raid เข้ามาเนาะก็น่าจะมีพวก reroll พวกอะไรให้เราซื้อแหละพี่คิดว่า และตู้ตรงนี้นะครับนี่ไอ้เหลืองๆตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ตีบวก stat ตัวละครนะครับผมอัปเดตหน้าเนี่ยน่าจะมีตัวละครให้เราตีบวก stat เนาะก็น่าจะได้ปั้นตัวละครกันยาวๆเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับที่บวกเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น hammer ตรงนี้เลยเป็นค้อนนะครับน่าจะเป็นเอาไว้ตีบวกเกี่ยวกับอาวุธอะไรอย่างงี้ พวก skin นะครับตัวละครที่น่าจะมาในอนาคตนะครับอย่างแชมเปี้ยนเนี่ยมันจะเป็น skin ที่เอาไว้ใส่ตัวละครใช่ไหมบวก stat damage บวก coin อะไรพวกนี้แบบนี้นะครับก็น่าจะมีเช่นกันนะเผื่อทุกคนนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น ที่ใส่ skin จริงหรือเปล่านะครับ ก็มาดูที่ช่องกระเป๋าเนี่ย มันจะอยู่ที่ช่องแรกเลยครับ มันจะเขียนว่า accessory นะครับ เป็นแบบพวกเครื่องประดับอะไรพวกนี้เนาะ ก็น่าจะเป็นแบบ skin เอาไว้ใส่นั่นแหละ อ่ะ มันมีขนาดนี้ละ มี potion item อันนี้คือมันโผล่หมดแล้วไง เหลือ accessory ตรงนี้นะครับ ก็รอมันเข้ามาแล้วกันเนาะ เกี่ยวกับ sneak ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เยอะเลย ก็สรุปคร่าวๆเลยนะครับ ด่านต่อไปที่กำลังจะมาเนี่ยคือ Hunter x Hunter นะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเกมก็อัปเดตได้แค่0.2 เองนะ คือเกมเขาเพิ่งเปิดนะครับ ก็ให้เวลาเขาหน่อยแล้วกัน ก็ถือว่าเป็นเกมที่อัปเดตเร็วมากๆเลยนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยอัปเดตครั้งหนึ่งเลยนะ ถือว่าเร็วมากสำหรับเกมใหม่ที่เปิดตอนนี้นะครับ ภาพก็สวยเอาเรื่องเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาเนี่ยต้นจนจบเลย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย